สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันพุธที่ 11 พฤษภาคม 2565 ครับ ทุกท่านครับ ข่าวสารในช่วงเช้าของวันนี้นะครับ ก็คงจะเป็นเรื่องของมติครม.นะครับ เมื่อวานนี้นะครับผมได้ทำคลิปแจ้งไป 1 ครั้งแล้วนะครับ ก็คือการที่ครม.นั้นได้มีมติ อนุมัตินะครับตามข้อเรียกร้องของท่านสมาชิกประกันสังคมเกี่ยวกับเงินชราภาพนะครับ หรือที่หลาย ๆ ท่านถ้าหากว่าได้ติดตามข่าวสาร ก็จะเรียกว่าเป็นข้อเรียกร้อง 3 ข้อหรือ 3 ขอด้วยกันนะครับ ซึ่งครม.ได้มีการอนุมัติในหลักการเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ก็ต้องขอแจ้งว่าการอนุมัตินั้นเป็นเรื่องของหลักการแล้วหลังจากนั้นก็ต้องมีการไปประกาศเป็นกฎหมาย ซึ่งก็ต้องรอผลบังคับใช้อีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่สิ่งที่อนุมัติมา 3 ข้อวันนี้จะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ข้อแรกนะครับก็คือการขอให้ สมาชิกสามารถที่จะเลือกได้ว่าจะรับบำเหน็จหรือบำนาญชราภาพนะครับ ซึ่งเดิมนะครับจะมีการกำหนดเงื่อนไขไว้เลยว่าแบบไหนต้องรับบำเหน็จแบบไหนต้องรับบำนาญต่อไปนี้จะให้สามารถเลือกได้นะครับ นี่คือข้อแรกนะครับ ข้อที่ 2 ก็คือการขอ รับเงินบางส่วนนะครับคืนได้นะครับ ก็คือเงินชราภาพนั้นจริง ๆ แล้วต้องได้รับตามเงื่อนไขนะครับ ไม่สามารถที่จะรับทีเดียวทั้งหมดนะครับ แต่ว่าจะมีการอนุมัติให้ รับบางส่วนคืนก่อนได้ คือเอามาใช้ก่อนเลยก่อนที่จะถึงกำหนดเวลานะครับ ก็เป็นเรื่องที่เป็นประโยชน์นะครับที่ ผู้ที่เป็นสมาชิกประกันสังคมนะครับ สามารถที่จะได้รับเงินของตัวท่านเองคืนบางส่วนมา ใช้จ่ายนะครับ นี่คือเรื่องที่2นะครับ ส่วนข้อสุดท้ายก็คือในส่วนของ เงินบำนาญชราภาพในส่วนที่ยังรับคืนก่อนไม่ได้ก็จริง แต่ก็ยังสามารถเอาไปเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันเวลาที่จะขอสินเชื่อกับทางธนาคารได้นะครับ ฉะนั้นแล้วก็เป็น 3 ขอไข่นะครับ ก็คือ 3 ขอข้อเรียกร้องนะครับ ก็คือ สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ข้อแรกก็คือการเลือกได้ว่าจะรับบำเหน็จหรือบำนาญ ข้อที่ 2 คือการรับ ก่อนบางส่วนได้นะครับ ในส่วนของเงินบำนาญชราภาพนะครับ คือรับคืนก่อนกำหนดนะครับ ส่วนที่ 3 คือส่วนที่รับคืนไม่ได้นั้นก็ยังเอามาค้ำประกันเงินกู้ได้ด้วยนะครับ ก็เป็นทั้งหมด 3 ข้อนี้ ทีนี้ก็ต้องขอแจ้งครับว่า ก็จะเป็นในลักษณะเดียวกันกับมาตรการอื่นๆนะครับ ที่เคยเกิดขึ้นก็คือว่าเมื่อใดก็ตามที่ครม.อนุมัติ จะยังไม่มีผลทันทีนะครับ ก็ต้องอธิบายระบบของราชการก่อนว่าครม.นั้นอนุมัติ แล้วหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็เอาไปประกาศเป็นใช้เป็นกฎหมายต่อไป ซึ่งจะไม่ใช่วันเดียวกัน ต้องรอขั้นตอนที่จะไปประกาศบังคับใช้นะครับกำหนดรายละเอียดอีกก็ต้องใช้เวลานะครับ เป็นอย่างนี้ เกือบทุกเรื่องนะครับ ฉะนั้นแล้วถ้าหากว่าใครติดตามข่าวสารใดๆก็ตามที่เป็นมติครม.ก็ต้องทำความเข้าใจไว้ว่า อนุมัติแล้วแต่ยังไม่มีผลนะครับ ก็ รายละเอียดนะครับ เดี๋ยวก็คงมีการประชาสัมพันธ์ออกมาว่าใน 3 ทางเลือก 3 ข้อเรียกร้องที่อนุมัติไปแล้วนั้นนะครับ วิธีการใช้สิทธิ์สำหรับกลุ่มไหนบ้าง ใช้สิทธิ์อย่างไรยื่นคำร้องเมื่อไหร่มีผลเมื่อไหร่นะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวต้องรอติดตามข่าวกันต่อไปนะครับ เรื่องที่2ที่อยากจะแจ้งนะครับก็คือก็จะคล้ายๆกันนะครับก็คือเรื่องของ การเพิ่มเบี้ยผู้สูงอายุชั่วคราว6เดือน นะครับซึ่ง เมื่อวานนี้นะครับก็เป็นเรื่องฮือฮานะครับว่าทำไม เบี้ยสูงอายุที่ได้รับนั้นก็ยังไม่ได้เป็นอัตราใหม่ที่เป็นส่วนเพิ่มตามที่มีการ ประชาสัมพันธ์ออกมานะครับจริงๆแล้วถ้าหากว่าท่านใดติดตามข่าวสาร ที่ผมรายงานมาตลอดผมก็จะแจ้งไว้แล้วว่าครม.อนุมัติแล้วก็จริงนะครับแต่มันก็ยังไม่มีผลคือยังไม่สามารถจะจ่ายได้ทันทีทันใดนะครับ ซึ่ง ตอนนั้นนะครับผมก็แจ้งมาตลอดว่า เป็นความเป็นไปได้ว่าถ้าหากว่ารอบเดือนนี้ไม่ทันก็ต้องไปรอเดือนหน้าแล้วส่วนที่มันเลยไปแล้วควรที่จะได้ก็ต้องตกเบิกย้อนหลังนะครับครม.นั้นอนุมัติเงินเพิ่มเบี้ยสูงอายุนะครับในช่วงปลายเดือนเมษายนนะครับโดยปรับเพิ่มก็คือ อายุ60ได้600บวก100เป็น700อายุ70ได้700บวก150เป็น850อายุ80ได้800บวก200เป็น 1,000 อายุ90ได้ 1,000บวก250เป็น 1,250 อัตรานี้ทุกคนได้รับทราบตรงกันแล้วว่าเพิ่มนะครับแล้วเพิ่มแค่6เดือนนะครับคือเมษาถึงกันยา65เท่านั้นยังไม่พอนะครับเป็นการ ต้องใช้คำว่าเพิ่มชั่วคราวนะครับแล้วเดี๋ยวเลยเดือนกันยาไปก็กลับมาเป็นอัตราปกติ แล้วการประกาศนั้นให้มีผลตั้งแต่เดือนเมษาซึ่งทุกท่านก็คงทราบว่าเดือนเมษามันเลยกำหนดการการจ่ายรอบเมษาไปแล้วเพราะเงินเบี้ยสูงอายุนะครับจะเข้าทุกวันที่10ของทุกเดือนโดยพื้นฐานแต่ถ้าหากว่าวันที่10ของทุกเดือนนั้น เดือนไหนวันที่10ตรงเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดนักขัตฤกษ์ก็จะเลื่อนจ่ายเร็วขึ้นเป็นวันทำการสุดท้ายก่อนที่จะถึงวันหยุด นะครับ ซึ่ง เดือนเมษาก็เห็นอยู่แล้วว่ายังไงก็จ่ายอัตราใหม่ไม่ทันนะครับฉะนั้นยังไงก็ต้องมีตกเบิกแน่ๆอย่างน้อยก็เดือนแรกไม่ได้แน่นอนนะครับต้องมาจ่ายกันย้อนหลังส่วนเพิ่มนะครับ ฉะนั้น เมื่อมีมติครม.ออกมานะครับสื่อต่างๆก็นำเสนอกันเป็นเรื่องปกติมติครม.ออกมานั้นสื่อจะประกาศให้ทุกท่านได้รับทราบว่าอนุมัติแล้วแต่ไม่ได้แปลว่าจะได้เมื่อไหร่นะครับผมก็ได้รายงานไปตั้งแต่ช่วงที่ครม.อนุมัติว่าก็ต้องรอดูว่าแล้วเดือนพฤษภาจะจ่ายในอัตราใหม่ทันไหมนะครับก็แจ้งมาโดยตลอดนะครับสุดท้ายพอถึงวันที่10พฤษภาจริงๆนะครับเงินก็เข้าแค่อัตราเดิมผมก็เลยแจ้งไปว่า ก็แปลว่าอัตราใหม่ก็มาไม่ทันในเดือนพฤษภาด้วยฉะนั้นก็ต้องติดไว้2เดือนแล้วส่วนต่างที่ควรจะได้คือเมษากับพฤษภา จนถึงตอนนี้ก็แปลว่าเราก็ต้องไปรอลุ้นเดือนมิถุนาเลยครับว่า10มิถุนา อัตราใหม่จะมาทันไหม สมมุติว่ามาทันก็แปลว่ามิถุนาได้รับในอัตราที่บวกเพิ่มแล้วและก็ต้องมีตกเบิกส่วนต่างย้อนหลัง2เดือนคือของเมษาพฤษภา นะครับหรือ ถ้าหากว่ามิถุนามาไม่ทันอีกก็แปลว่ามิถุนารับอัตราเก่า ไปรับเดือนกรกฎาเป็นอัตราใหม่แล้วก็ต้องมีตกเบิกส่วนต่างย้อนหลังอีก3เดือนคือเมษาพฤษภามิถุนาก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่คือข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นนะครับ ทีนี้ ถามว่าแล้ววันนี้รู้หรือยังนะครับว่าแล้วเงินอัตราใหม่งบประมาณจะอนุมัติมาเมื่อไหร่ คำตอบก็คือว่ายังไม่ทราบ นับตั้งแต่เมื่อวานนี้ก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์เป็นจำนวนมากนะครับทำให้เช้าวันนี้นะครับก็มีข่าวสารเพิ่มเติมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับก็คือกรมบัญชีกลางซึ่งมีหน้าที่ในการโอนเงินส่วนนี้นะครับ ก็ได้มีการแจ้งนะครับชี้แจงว่าเหตุใดนะครับได้รับเมื่อวานนี้เป็นอัตราเดิมนะครับก็ทุกท่านก็ทราบแล้วผมก็อธิบายไปแล้วกรมบัญชีกลางก็เลยชี้แจงเพิ่มเติมว่าในณเวลานี้นะครับก็อยู่ในขั้นตอนของการจัดทำการขอเบิกงบประมาณอยู่ในระหว่างกระบวนการอยู่ซึ่งเมื่อได้รับทราบกำหนดการนะครับที่แน่นอนแล้วนะครับว่าอัตราใหม่จะมาเมื่อไหร่กรมบัญชีกลางก็จะรีบแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ฉะนั้นวันนี้ความชัดเจนก็คือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ออกมาชี้แจงเพิ่มเติมแล้วนะครับว่าได้แน่นอน อัตราใหม่นี้ได้แน่นอนนะครับเพราะว่าครม.อนุมัติแล้วนะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ไปดำเนินการตามมติครม.นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับทำความเข้าใจไว้ว่า ได้แต่ว่าจ่ายไม่ทันแน่นอนอย่างน้อยเดือนแรกที่อนุมัติก็เห็นอยู่แล้วว่าจ่ายไม่ทันเพราะว่าอนุมัติในวันที่มันเลยงวดของเดือนเมษาไปแล้วแต่ให้มันมีผลตั้งแต่เมษานะครับอย่างน้อย1เดือนก็ไม่ทันอยู่แล้ว สรุปพฤษภาก็ยังไม่ทันนะครับก็รอว่าท้ายที่สุดแล้วกระบวนการนะครับกรมบัญชีกลางจะดำเนินการทันเมื่อไหร่ซึ่งอาจจะเป็นการเข้าในวันที่10มิถุนาเลยในอัตราใหม่พร้อมตกเบิกหรืออาจจะเป็นวันอื่นก็ได้เพราะว่าสามารถกำหนดได้เช่นเดียวกันฉะนั้น ในเรื่องนี้นะครับก็ขอชี้แจงยืนยันว่าอัตราใหม่นั้นมาแต่ว่ามาช้ามาไม่ทันก็จ่ายตกเบิกย้อนหลังนะครับก็เดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งว่าอัตราใหม่จะมาเมื่อไหร่ตกเบิกจะมาเมื่อไหร่นะครับก็อันนี้คือเรื่องที่2นะครับ เรื่องที่3นะครับ ก็คือเรื่องของการลดเงินสมทบประกันสังคมทั้งม33 39 40ม33นะครับก็ลดจาก 5% เหลือ 1% ม39 ลดจาก400กว่าบาทเหลือ91บาทม40นะครับทั้ง3ทางเลือกก็ลดแล้วเช่นเดียวกันนะครับทั้ง3ทางเลือกเลยจาก70บาทเหลือ42บาทจาก100เหลือ60จาก300เหลือ180นะครับ ซึ่งก็เพิ่งมีกฤษฎีกาออกมานะครับเมื่อช่วงต้นสัปดาห์นะครับก็ เช่นเดียวกันนะครับ นี่คือลักษณะเดียวกันเลยคือครม.จริงๆอนุมัติมาตรา40ให้ลดเงินสมทบประกันสังคมตั้งแต่เดือนกุมภาแล้วและให้มีผลตั้งแต่เดือนกุมภาแต่ท้ายที่สุดแล้วเมื่อมีมติครม.ออกมาก็อย่างที่เป็นเรื่องเดียวกันเลยครับคือครม.อนุมัติแต่ยังไม่มีผลเพิ่งจะมามีผลนะครับเพิ่งจะประกาศเมื่อ ต้นสัปดาห์ที่ผ่านมานี้เองนะครับก็มีผลย้อนหลังด้วยนะครับก็คือมีผลไป ตั้งแต่ถึงเดือนกุมภาพันธ์เลยนะครับฉะนั้น ก็แปลว่าที่เราจ่ายตั้งแต่เดือนกุมภาก็จ่ายเกินนะครับ จ่ายเกินนะครับม40จ่ายเกินไปตั้งแต่กุมภามีนาเมษานะครับก็ต้องรับเงินส่วนต่างคืน3เดือนนะครับโดยที่ ท่านใดสามารถไปติดต่อประกันสังคมเลยก็ได้ หรือจะดาวน์โหลดแบบฟอร์มในเว็บไซต์นะครับ แนบใบเสร็จแล้วก็ใส่เลขบัญชีธนาคารที่ต้องการรับเงินคืนนะครับ ติดต่อสำนักงานประกันสังคม ส่งไปที่สำนักงานประกันสังคมทุกสาขาทั่วประเทศได้ ก็จะมีการโอนเงินที่เป็นส่วนต่างคืนนะครับ นี่ก็คืออีกตัวอย่างหนึ่งนะครับของมติครม.ที่อนุมัติแล้ว แต่ว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องไปทำกฎหมายนะครับ ให้มีผลบังคับใช้ ซึ่งมันก็ล่วงเลยมาถึง 3 เดือนนะครับ ฉะนั้นก็เป็นตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่ง สรุปทั้ง 3 เรื่องที่ผมรายงานมา เกี่ยวข้องกับมติครม.ที่อนุมัติแล้ว และยังไม่มีผลโดยทันทีทั้งสิ้น นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มเบี้ยสูงอายุนะครับครม.อนุมัติตั้งแต่เมษาซึ่งต้องได้แน่ๆตั้งแต่เมษาแต่กระบวนการจ่ายก็คือจ่ายตกเบิกกันไปนะครับ เรื่องที่ 2 เรื่อง 3 ขอนะครับก็แน่นอนครับอนุมัติแล้วมีผลเมื่อไหร่ก็ยังไม่ทราบเพราะว่าที่อนุมัติเป็นร่างกฎกระทรวงก็ต้องรอเมื่อใดก็ตามกฎกระทรวงประกาศในราชกิจจาก็ถึงจะมีผล แล้วก็เมื่อมีผลก็ไปดูรายละเอียดกันเดี๋ยวประกันสังคมก็จะชี้แจงประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งถึงเงื่อนไขต่างๆนะครับฉะนั้นเรื่องของ3ขอก็ เช่นเดียวกันคือมติครม.ออกแล้วยังไม่มีผล นะครับแล้วก็เรื่องสุดท้ายคือเบี้ยสูงอายุ มติครม.อนุมัติแล้ว แต่จ่ายไม่ทันก็จ่ายตกเบิกกันไปนะครับทั้ง 3 เรื่องนี้ ก็อยากจะทำความเข้าใจว่าต่อไปนี้นะครับถ้าหากว่าท่านใดอยากจะเข้าใจระบบการทำงานของราชการมากขึ้นครม.อนุมัติอะไรไปแล้ว ต้องดูด้วยว่ามีผลเมื่อไหร่ ซึ่งส่วนใหญ่นะครับต้องบอกว่า 99% ยังไม่มีผลโดยทันทีนะครับโดยหลักการแล้วครม.อนุมัติยังไม่ใช่กฎหมาย จะต้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปเอามติครม.ไปบังคับใช้ประกาศออกเป็นกฎหมายอีกครั้งหนึ่งถึงจะมีผลนะครับก็ฉะนั้นการติดตามข่าวสารมาตรการต่างๆ จึงต้อง ทำความเข้าใจไว้ก่อนว่าครม.อนุมัตินะครับแล้วก็ยังไม่มีผล มีผลเมื่อไหร่ก็ประกาศกันอีกรอบหนึ่งฉะนั้นท่านจะได้รับทราบข่าวสารต่างๆ2รอบ รอบแรกอนุมัติ รอบที่2ประกาศบังคับใช้นะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับในเกือบทุกๆเรื่องเลยนะครับก็ขอชี้แจงทำความเข้าใจไว้นะครับหลังจากนี้ถ้าหากมีข่าวสารมาตรการใดๆเพิ่มเติม ก็จะรีบนำมาแจ้งให้ทราบในคลิปต่อไปนะครับ